มื้อนี้มาเฮ็ดลาบเนื้อครับผมเบิ่งลาบเนื้อใส่จาน ครับผม สวัสดีครับผม ประมวลคนหนองตูมครับผมมื้อนี้เอามาเฮ็ดลาบครับเอาหอมใส่แล้วครับขั้นแรก เอาหอมใส่แล้วแล้วก็เอาเครื่องปรุงใส่ครับผมนี่พริกผง พริกผงตามด้วยข้าวคั่วครับผมพริกผงอีกช้อนหนึ่งถ้ามักเผ็ดกับช้อนเครื่องครับผมนี่ข้าวคั่ว ช้อนหนึ่งหรือถ้าอยากนั่นก็ใส่ช้อนเครื่อง แล้วก็ใส่ผงชูรสครับผมผงชูรสผงนัวนี่ครับผมอายิโนโมโตะโอโทโลโลโลโอ ปานนั้นว่าแต่โลโลติกระดกก้นขึ้นนะครับนี่เกลือครับใส่เข้าไป ใส่เกลือเข้าไป เพื่อความนัวครับความนัว ที่ขาดบ่ได้ครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาที่ขาดบ่ได้ครับผม ดีครับผมแนวขมๆนี่แม่นครับนี่ ขมๆครับคักขนาดวะ ขมตายบ่เรื่องนะครับรุ่นนี้ เบิ่งแล้วครับ ใส่หลายๆแซ่บหลายแล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันนะครับผม พร้อมรับประทานแล้วครับผม แล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟครับบัดนี้ เพราะว่าเขาที่มีส่ำนี้แหละครับผมเครื่องปรุงมัน ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วนะครับผม โคเลให้เข้ากันเรียบร้อย ถ้าเกิดว่ามักคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมช่อง ประมวลคนหนองตูมเฮ็ดคลิปต่อไปครับ